นี่ครับ กำลังเก็บจัดร้านนะครับขายทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มไปเลยสวัสดีครับพี่เก๋ มาอุดหนุนได้นะครับโทรสั่งได้นะครับ add ไลน์ข้างบนได้เลยนะครับ ไลน์แมนก็ได้นะครับร้านพี่หมูพี่เก๋มีนะครับไลน์แมนหรือว่าไลน์ส่วนตัวนี่ add ได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้ได้เลย ขายทุกวันครับ สวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีตอนสองทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดครบวงจรเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา อ่าเขาเรียก เลนะครับช่วงเลเลท้ายนะครับ ก็จะพาเดินดูวันนี้ เป็นช่วงเลว่ามีร้านไหนยังขายอยู่บ้างนะครับยังมีกับข้าวมีอะไรขายอยู่บ้างนะครับบางร้านก็กลับบ้านไปแล้วบางร้านก็นั่งยังยังขายอยู่นะครับ เพราะว่าสองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเพราะว่านี้มัน ฝนตกนะครับฝนตกก่อนนะครับประมาณบ่ายสองโมงนะครับ แล้วก็มาตอนเย็นๆลูกค้าก็เดินน้อยครับเดินน้อยแล้วอากาศก็สบายเย็นสบายอยู่ครับแต่เดินไม่เยอะครับ ลูกค้าก็เดินไม่เยอะเพราะว่า เขากลัวฝนตกเพราะฝนเหมือนจะตกตอนเย็นๆอีกรอบหนึ่งนะครับก็เลยพ่อค้าแม่ค้าวันนี้ก็เลยอยู่กันแบบ สองทุ่มยังอยู่อยู่นะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่ามีกับข้าวอะไรยังเหลือกันอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โซนกลางนะครับตรงหน้าร้านผมนี่แหละครับ อยู่ตรงหน้าร้าน ลูกชิ้นจังนี่แหละครับดูครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือ ลูกชิ้นปลานุ่มอีกนิดเดียวครับประมาณสองชุดได้ชุดละสี่สิบประมาณสองชุดได้นะครับผักเราก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ก็เวลาก็น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ วันนี้เรามี ร้านข้าวหลามมานะครับสวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับ
ตอนนี้ขายวันไหนบ้าง
เข้าไม่เป็นวันนะ
<laughs> เข้าไม่เป็นวันบอกไม่ถูกเลยนะครับ
บอกไม่ถูกแล้วแต่พี่จะว่าง
บอกไม่ถูกนะครับ
แล้วแต่พี่จะว่าง
มี อ๋อแล้วแต่จะว่างนะครับ ข้าวหลามนะครับข้าวหลามยี่สิบบาทนะครับ มีอะไรบ้างมีข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวครับ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวนะครับนี่ ก็ไม่มีวันอ่าวันแบบวันไหนว่างก็จะมาลงนะครับวัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านยายขายดีสวัสดีครับพี่การ
สวัสดีค่ะ
พี่การดาเรา
ยามเย็นใกล้
ยามเย็นอากาศดีมากครับ
ยามเย็นอากาศดีมาก แล้วก็ใกล้จะเก็บร้านแล้วด้วย
ใกล้จะเก็บร้านเพราะสองทุ่มแล้วนะครับร้านยายก็จะมีไข่ไข่เป็ดไข่ไก่นะครับไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มครับก็จะมีไข่ไก่ไข่เป็ดก็จะมีเบอร์ ไข่ไก่ครับพูดผิดสมองไม่ค่อยดีแล้ว
มาได้ยังค่ะยังทานนะยังทานนะ
ยังทันนะครับมาอุดหนุนได้นะครับสองทุ่มก็ยังขายอยู่นะครับ
ยังทานนะ ยังยังขายอยู่ค่ะ
ร้านยายก็มีเบอร์ศูนย์จนถึงเบอร์เบอร์สี่ครับเบอร์ห้าไม่มีเบอร์ห้าจะเป็นพัดลมกำลังเป่าอยู่นะครับ กำลังเป่าแบบเย็นสบายเลยนะครับร้านยายเปิดตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม ครึ่งประมาณนี้นะครับมาได้นะครับ ก็จะมีถุงมี เครื่องแกงนะครับสวัสดีครับ อืมก็จะมีถั่วมีพริกนะครับ
สามสิบแกงส้มสิบบาท
นี่ ถ้าแถวนี้ก็จะรู้ว่าร้านยายมีเครื่องแกงนะครับมีขนมจีนนะครับขนมจีนมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับ เส้นบะหมี่วุ้นเส้นนะครับมีหมดนะครับร้านยายเป็น โชห่วยร้านโชห่วยขายทุกอย่างเลยนะครับเป็นเครื่องครัวของกินครับ ก็จะพาเดินดูเฉพาะร้านที่ยังเหลืออยู่วันนี้นะครับร้านที่ยังเหลืออยู่วันนี้เดินตรงขึ้นมาก็จะเป็นไก่อบโอ่งไก่ต้มน้ำปลานะครับน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยนะครับ ก็จะมีเป็นตัวนะครับแต่วันนี้หมดแล้วครับ มีเป็นตัวแล้วก็เป็นครึ่งตัวก็มีนะครับน้ำจิ้มอร่อยครับแล้วก็จะมีปีกบนปีกล่างนะครับแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าช่วงเลแล้วครับเลสุดท้ายแล้วนะครับ มาทางนี้ก็เป็นป้าอู๊ดนะครับเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะครับใครที่ชอบน้ำเย็นๆนะครับอร่อยอร่อยมีทุกอย่างนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นนี่ยังมีอยู่นะครับไก่ใต้น้ำนะครับสวัสดีครับ ก็จะมี เป็นเนื้อนะครับแล้วก็มีเครื่องในครับเป็นกระดูกอ่อนนะครับขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจรแวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ สองทุ่มก็ยังมีอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นพี่ฉัตรชัยข้าวนึ่งอบไอน้ำนะครับก็มีข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิข้าวกล้องข้าวเสาให้นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับขายตอนเช้าประมาณหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าแล้วก็ตอนเย็น บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ เอาวันนี้หมดแล้วนะครับ ครับ วันนี้หมดแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านพี่ยันนะครับทุเรียนผลไม้นะครับตามฤดูกาล
พ่อค้าไลฟ์แล้วอ่ะพ่อค้าไลฟ์ขายแล้ว
พ่อค้าอะไรอันนี้วิดีโอครับวิดีโอวิดีโอครับ
เป็นลูก
นี่ครับ
เปลือกบาง
ร้านพี่ยันก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับตอนนี้ก็จะเป็นหน้าทุเรียนนะครับเป็นทุเรียน มีแบบเป็นลูกนะครับเลือกเป็นลูกได้หรือว่าแบบเป็นแกะเป็น นี่ครับเป็นแกะไว้ให้ก็มีนะครับ แล้วก็มีเงาะนะครับเงาะโรงเรียนครับ มาได้ครับเจ็ดโมงเช้าก็ยังมีอ๋อข้างหน้าเขากลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ กลับบ้านกันหมดนะครับอากาศเย็นมากนะครับหน้าตลาดดูครับโอ้โหลมเย็นสบายเพราะว่าฝนตกไปรอบนึงแล้วก็ตอนเย็นก็นึกว่าฝนจะตกพี่เอกก็เก็บร้านนะครับเวทแอนหวานยำ เก็บแล้วนะครับเดินมาข้างหลังครับเออไม่ใช่ข้างหลังสิข้างหน้า ขนมครกยังมีนะครับลุงต้นประแดงยังมีนะครับนี่ก็ยังมีขนมครก ครับมาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับตลาดครบวงจรหน้าตลาดนะครับมีเผือกมีข้าวโพดมีหอมมีกะทินะครับนี่ก็ยังมีขายสองทุ่มมาได้เลยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ซูชิข้าวปั้นก็ยังมีครับนิดเดียวครับกล่องละสี่สิบบาทเหลือห้ากล่องสุดท้ายนะครับ สองทุ่มนี่ครับเวลาสองทุ่มจะเป็นช่วงเลนะครับเลท้ายเลท้าย เลท้าย สวัสดีครับป้าแดง
สวัสดีค่ะ มาเหลือน้อยแล้วค่ะ
นี่ครับวันนี้มีเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้นะคะ
มียำ
ยำกบกับยำปลาทู
ยำกบกับยำปลาทูเมนูยำนะครับร้านป้าแดง
หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้
อ๋อ มีมีแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้สองทุ่มป้าแดงก็ยังมีขายอยู่นะครับ ยังอยู่กันอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นหมูสะเต๊ะนะครับคุณอ้อนนะครับกำลังจะไปแล้วจะเก็บแล้วเหรอครับ โอเคกำลังจะเก็บนะครับสองทุ่มก็มีนะครับถ้ามาช้ากว่าสองทุ่มไม่ได้ทานฝั่งนี้คุณยายหมดแล้ว ยังครับ เดี๋ยวไปร้านที่ยังมีอยู่ดีกว่าครับ นี่ฝั่งนี้อาหารเหนือน้องแฮมก็หมดแล้วนะครับ น้องแฮมอาหารเหนือขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจร ครับผม สองทุ่มก็ยังมีขายนะครับวันนี้พาเดินแบบเล่นๆไปเรื่อยๆครับ สองทุ่มฝั่งนี้ผลไม้ก็ยังมีนะครับสวัสดีครับแม่ค้า ผลไม้ร้านแม่น้องนิกนะครับคุณแม่ครับสมุนน้ำสมุนไพรก็ยังมีนะครับช่วงสองทุ่มช่วงเลนะครับมาได้เลยนะครับใครที่ชอบมาตลาดแบบประมาณทุ่มครึ่งเพิ่งเลิกงานนะครับมีหมดนะครับโน่น ยาวๆยาวๆไปทางโน้นข้างบนนะครับช่วงเลท้ายเลท้ายครับ เขาเรียกว่าช่วงเล มาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจร ร้านพี่เก๋ก็ปิดนะครับ ปิดปิดแล้ว สเต็กบ้านเก๋ก็กำลังจะเก็บร้านใช่ไหมครับพ่อค้าสวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับ
นี่พ่อค้ามีสเต็กหมูมีสเต็ก
สเต็กหมูสเต็กไก่ครับ
โอเค
หมูเป็นสันนอกครับไก่เป็นสะโพกครับ ไก่นุ่มๆเลยครับ
โอเคเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่บ่ายสองครับถึงสองทุ่มสิบสองทุ่มครึ่งครับ
โอเคโทรสั่งได้นะครับ สั่งได้เลย สายตรงหาพ่อค้าได้เลยนะครับ
ในไลน์แมนก็มีครับ
อ๋อในไลน์แมนก็มีนะครับโอเคแถว
ใน ร้านปั่นน้ำเป็นตัง
อ๋อในร้านปั่นน้ำเป็นตังนะครับ มาได้เลย ดอกไม้เขาก็เก็บแล้วนะครับดอกไม้พวงมาลัยเพราะสองทุ่มเลยครับ ก็จะมีลุงตึงไก่ย่างนมสดก็ยังมีนะครับหมูย่างกะทิสวัสดีครับ ยังมีอยู่ครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับแม่ค้าคนสวย นี่น้องตาหวานน้องน้ำหวานนะครับ ก็มาช่วยขายอยู่ร้านผักสดครบวงจรนะครับผักสดครบวงจรสวัสดีครับแม่ค้าทุกๆคน นี่ครับ กำลังเก็บจัดร้านนะครับขายทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มไปเลยสวัสดีครับพี่เก๋ มาอุดหนุนได้นะครับโทรสั่งได้นะครับแอดไลน์ข้างบนได้เลยนะครับ ไลน์แมนก็ได้นะครับร้านพี่หมูพี่เก๋มีนะครับไลน์แมนหรือว่าไลน์ส่วนตัวนี่ add ได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้ได้เลย ขายทุกวันครับข้างหลังก็อยากตำสงสัยอยากตำนี่ ตำไม่ถูกแล้วมั้งครับช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ
อากาศนี้แหละ
<laughs> อยากตำบ้างไม่ตำบ้างเออเวลานี้แหละอร่อยใช่ครับอร่อยแน่นอนมาได้ครับ
ร้านนี้อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเห็นไหมเนี่ย
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าอร่อยที่สุด หมดแล้วโอ้โหมาไม่ทัน บางชันเนื้อสดครับมาไม่ทันหมดแล้วเกลี้ยงแผงต้องมาพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยมาให้ไวด้วย มาให้ไวนะครับลูกค้า เดินตรงมาทางนี้ก็ พี่ตีนะครับ หมูสดเก็บแล้วนะครับ วันนี้เห็นไหมสองทุ่มก็ยังก็ยังมีมีนิดนึงขายนะครับ มี
มีนิดวันนี้มีเยอะค่ะ
มีเยอะ <laughs> มาได้นะลูกค้ามาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับตลาดเราขายไม่แพงถูกมากแล้วก็ ของสดทุกอย่างนะครับมาได้เลย อ้าวข้างหลังเป็นอะไรกัน สวัสดีครับพ่อค้าอ้าวพ่อค้าเป็นอะไร
อ้อนแม่อยู่
อ๋อกำลังอ้อนแม่อยู่ครับวันนี้
มาดึกเลย
มาดึกเลยวันนี้ กว่าจะแบบออกจากร้านได้โดนลูกชิ้นผมอยู่ในร้าน
ครับผม
วันนี้ก็ขายมี
ของทะเลแห้งครับของดอง
ของดองนะครับมีอะไรบ้างแนะนำได้แนะนำได้ครับ
เชิญได้ครับ
เชิญได้ นี่เป็น
ของชำทั่วไปหอมกระเทียม
ของชำทั่วไปนะครับทะเลแห้งนี่ครับ ขายทุกวันนะครับ
ครับผม
มาได้เลยเจอพ่อค้าพ่อค้าก็น่ารักคุยเก่งมากนะครับมาได้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้แหละครับแผงยาวมาทุกวันเจอกันทุกวันครับนี่เห็นไหมหอมกระเทียมมีหมดพริกก็มีครับพริกแห้งกระเทียมมีหมดนะครับ มาได้เลย ฝั่งนี้ก็เป็นโกคิวไปแล้ว หมดรอบแล้วนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยเห็นไหมบอกว่าไม่ให้ผมเนี่ยให้ผมมาถ่ายนี่ผมมาถ่ายแล้ว เห็นไหม
รูปมากยังไม่ได้เข้ากล้อง
เออไม่ได้เข้ากล้องเลยนี่เข้าแล้วนะครับ
เข้าแล้วนะ
ใช่ครับนี่
รอรอที่สุดใน
หล่อที่สุดในตลาดครบวงจรเนี่ยส่วนหนึ่งของตลาด
รู้จริงนะเนี่ย
เห็นไหมครับ ต้องขาดไม่ได้คนนี้ขาดไม่ได้ครับ เดินลงมาก็จะเป็นเต้าหู้นะอาฟงนะครับ อาฟงน้ำเต้าหู้นะครับก็มียังมีอยู่นะครับสองทุ่ม ก็ช่วงประมาณนี้สองทุ่มก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งนู้นพี่น้ำฝนก็เก็บแล้วหมูกรอบปตกก็เก็บแล้วนะครับมาเย็นไม่ได้เย็นหรอกครับเขาจะเก็บร้านสองทุ่มแล้ว เพราะว่า วันนี้ต้องเฝ้าร้านแบบโหนานมากลูกค้ากว่าจะมา สวัสดีครับคุณแม่น้ำพริกภูทรนะครับ มาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรผักสามอย่างนะครับผักลวกสามอย่างสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปั้นสดโกคิวนะครับขายทุกวัน พฤหัสวันเสาร์วันอาทิตย์สวัสดีครับ มีก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับน้ำจิ้มอร่อยนะครับ มาได้เลยอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะครับ ข้างหลังตาก็ไปแล้วโอ้โหหมดแล้วตายายสวัสดีครับหมดแล้วนะครับวันนี้ มาเย็นไม่ได้มาเย็นอ่ะมาถ่ายดึกมากเลยผมอ่ะ นี่ มาได้ครับตอนสามโมงเย็นบ่ายโมงก็มาอุดหนุนกันได้นะครับเบเกอรี่ ครัวซองก็ยังมีขายอยู่นิดนึงครับ เดินตรงมาตรงนี้ก็เป็นข้าวชาวนาสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวจะทำ
นี่หมดแล้วเหลือแต่ข้าวเสาให้ใช่ไหมครับ เพราะว่าดึกแล้วสองทุ่มครึ่งแล้วประมาณนี้
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
พรุ่งนี้มาใหม่นะครับใครที่จะมาก็มาใหม่นะครับ นี่นี่ร้านนี้ ไก่ทอด
ไก่ทอดไหมคร
แอดไก่ทอดหาดใหัญ่ครับ
บ จะหมดแล้วนะจ้า
เอาเลยครับ
ชิ้นละสิบห้าไม้ละสิบบาทนะครับต้องชิ้นใหญ่มีสี่ห้าห้าสิบนะพี่
ครับเปิดตั้งแต่กี่โมงครับช่วย
เปิดตั้งแต่บ่ายสามครับบ่ายสามว่าลืมขายแล้วครับ
อ๋อลืมขายหรือเริ่มขาย
ใช่เริ่มขายบ่ายสามครับ
อ๋อโอเคเริ่มขายบ่ายสาม
ใช่แล้วแล้วก็เริ่มเก็บประมาณสักสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
จน โอเค
จะเก็บร้านครับ
โอเค
ถ้าลูกค้าอยากสั่งก็โทรสั่งตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ
โอ้ใช้ได้ โอ้โหสุดยอดเลย
ครับผม
สุดยอดเลยโห ถ้าติดถ้าติดลมก็สี่ห้าทุ่มนะครับ เออ มาครับดีดีซอยสุดท้ายวันนี้ซอยสุดท้ายแล้วสวัสดีครับพ่อค้าเค้กนะครับ เค้กเค้กแบบทำสดใหม่ทุกวันนะครับ มีมีเค้กอะไรบ้างไม่ไม่ค่อยได้ถามเลยมีของเรามีเมนูอะไรบ้างเผื่อลูกค้าสั่งอะไรอย่างเงี้ย
สั่ง สั่งเค้กวันเกิดก็ได้ครับ
มี อะไรนะ
สั่งเค้กวันเกิดก็ได้ครับ
เป็นเป็นเค้กนมสด
ใช่ครับ
ก็คือเมนูเค้กนมสดหมดเลยใช่ไหมครับโอเคเพราะว่าบางทีก็มาไม่เหมือนกันแต่ละวันนะครับแล้วแต่แล้วแต่วันสลับกันทำ จะได้ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อโอเคครับมาได้เลย ก็มาถูกวันก็จะได้ได้ ได้แบบอร่อยอร่อยเนี่ย ร้านหมูพวงก็หมดแล้วเหลือแค่นี้นะครับหมูพวงก็มีนะครับ
ไม่เอาเยี่ยมันอาหารหมาใครก็ไปกิน
ฝั่งนี้ก็ไข่เสียบไม้นะครับสวัสดีครับพ่อค้า เหลือแค่เหลือแค่แค่นี้แล้วครับอลังการด้วยมา
อลังการงานสร้าง
มาอุดหนุนได้ทุกวัน หมดแล้วครับหมดตัวแล้วนะครับ ทุ่มทุนสร้างหมดตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทหาร
สวัสดีครับทหาร
สวัสดีครับ กำลังกำลังเรียนครับ
กำลังเรียนด้วย
กำลังเรียนด้วยนะครับมาช่วยแม่ขายของนี่ขยันมากมาอุดหนุนได้นะครับ ลูกแม่ค้า ลูกแม่ค้าไม่เป็นไรครับขายของ นี่อุดหนุนได้ทุกวันนะครับ
อย่างอื่นหมดเหลือแต่ขนมจีบ
มี มีซุกี้โลขนมจีบนะครับ
เตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับมาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับ
อ่า เตี๋ยวหลอดอร่อยมาก
ครับมีน้ำจิ้มขายด้วยนะครับ
จ้ะ
มีเป็นเป็นขวดนะครับขวดต้องสั่ง
ขวดมีจ้ะ
เป็นขวดมีนะครับโอเค
จ้ะขวดหมด
ขวดหมดมาอุดหนุนได้นะครับทุกวันขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวันค่ะ ถ้าลูกค้ามาก็มาเย็นหน่อย สี่โมงครึ่งห้าโมงค่ะ ถ้ามาเร็วกว่านั้นไม่ไม่ไม่เก็บ
ไม่เห็น
ไม่ได้กิน
<laughs> ไม่ได้กินต้องมาแบบเย็นๆหน่อย
ใช่ค่ะเย็นหน่อย
เย็นหน่อยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น นี่มาแล้วป้าจิต ป้าจิตหายไปนานสวัสดีครับป้าจิตเป็นเที่ยวไหนมาครับ
ไปวัดพระมา
อ๋อไปต่างจังหวัดมานะครับ นี่ร้านป้าจิตก็ผลไม้มาแล้วนะครับขายตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงสองทุ่มนะครับใครที่ถามหาว่าป้าจิตไปไหนก็ป้าจิตมาแล้วนะครับมาขายเหมือนเดิมแล้วนะครับ มาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับ เดินตรงมาตรงนี้ก็จะเป็นเหลาเราอาหารอีสานหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ วันนี้หมดแล้วเมนูมีหลายอย่าง เดี๋ยวช่วงเลก็มาได้สองทุ่มมาเลยครับมาเหมาแบบ ไปทั้งร้านก็ได้นะครับสองทุ่ม จะได้พ่อค้าแม่ค้าจะได้แบบ ชื่นใจหน่อยนะครับ นี่คนนี้เหมาเองเลยเก็บใส่ถุงเหมาเองเลยสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ คุณพงษ์กาตี้
ขำอะไรอ่ะ
ขำคุณพงษ์กันมั้ง
วันนี้มีคนเหมาไหม
ไม่มี
อ๋อเหมาเองใส่ถุงเองเลย
อ้าวเราก็ต้องเก็บ
<laughs> อันนี้อันนี้น้ำแข็งใสนะครับยี่สิบบาทใสด้วยแม่ค้าคนสวยครับ แมมมอสยักษ์เราแล้วก็มีข้าวโพดนะครับข้าวโพดต้ม ร้านที่ใหม่ข้างหลังก็เป็นวัฟเฟิลนะครับ ก็นี่แหละครับบรรยากาศข้างลงข้างหลังเดี๋ยวไปดูแม่ก่อนร้านสุดท้ายร้านแม่นี่ร้านสุดท้ายแล้วสวัสดีครับคุณแม่ โอเค ยังมีนะครับวันนี้รู้สึกว่าฝนมามาแรกๆก็นึกว่าจะดีอากาศเย็นๆสักพักฝน <laughs> ไล่คนไปฝนหยุดร้อนอีก นี่ครับมาอุดหนุนได้นะครับร้านแม่ ตองเจ็ดไข่สดนะครับขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจรตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มนะครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับข้างหลังเขาเก็บกันหมดแล้วนะประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วครับตอนนี้ก็ มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเราได้นะครับขายทุกวันนะครับ ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ